ทีมงานก็ช่างเอามาให้ดิฉันเล่าดิฉันจะไปรู้เรื่องอะไรคนเรียบร้อยอย่างดิฉัน
ฮะ
คุณผู้ชมรู้จักบาร์โฮสไหม
รู้จักครับ
พี่โจถ้ามองว่าผู้หญิงไปเที่ยวบาร์โฮสจะมองผู้หญิงคนนั้นเป็นยังไง
คือสมัยเนี้ยมันเป็นเรื่องที่สามารถทำได้ผมว่าเป็นสิทธิ์ผมว่าเป็นสิทธิ์เพราะว่ามันไม่ใช่ลักษณะของการไปมั่วยาเออ
เปิดกว้าง คือบางคนก็จะมองว่ามันเป็นสิทธิ์แล้วก็มองว่ามันไม่ได้เสียหายอะไรไม่ได้แปลกอะไรถูกไหมคะแต่ในต่างประเทศเขาก็มีกันนะเขาก็ไปค่าจ้างเป็นรายวันรายชั่วโมงแล้วแต่ก็ไปเหมือนไป
ครับ
entertain อะมาชงเหล้าไปเป็นเพื่อนเที่ยวอะไรทำนองนี้แต่ว่าอีกมุมหนึ่งคนไทยเขาจะมองว่าผู้หญิงไปเที่ยวบาร์โฮสน่ะแล้วมันจะมีเรื่องเซ็กส์เข้ามาเกี่ยวข้องไหมจะมองว่าเป็นผู้หญิงไม่ดีหรือเปล่าเนี่ยนะคะแต่ปรากฏว่าเราไปเจอกรณีหนึ่ง
อืม อ่า อ่า
คุณเนยเนี่ย เธอบอกว่าเธอก็มีการจ่ายเงินจ้างผู้ชายมาเป็นคนช่วย entertain น่ะ
เป็นเพื่อน
เป็นเพื่อนเที่ยวเพื่อนคุยอะไรทำนองอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
ผู้หญิงคนนี้ค่ะเป็นเจ้าของธุรกิจน้ำพริกที่มีชื่อว่าคุณเนยเรื่องของเรื่องเนี่ยทีมงานเราไปเจอแบบนี้
ฮะ
คุณเนยเธอไปโพสต์ใน TikTok รีวิวการจ้างหนุ่มบาร์โฮสมา entertain คือเลี้ยงหรูอยู่สบายคือเลี้ยงหนุ่มนะ
ฮะ
เลี้ยงหรูอยู่สบายหนักสุดเขาบอกว่าเคยเปย์พ่อหนุ่มบาร์โฮสเนี่ย เดือนละแสน
เป็นแสนนะ
เป็นแสนเอาไปดูหน่อยไปดูคลิปนี้หน่อยค่ะ
เออ
คำถามนี้น่าตอบค่ะ เดือนนึงจ้าง host อยู่ประมาณเท่าไหร่ แต่ละเดือนจะไม่เท่ากันนะคะเนยเคยจ่ายเยอะสุดอยู่ประมาณเดือนละแสน แต่ที่จ่ายไปคือเต็มใจให้นะคะ น้องไม่ได้หลอกล่อใดๆ อย่างวันนี้เพื่อนก็แนะนำ host ให้เลยจ้างให้ออกมาทานข้าวเป็นเพื่อนเลยค่ะ4 ชั่วโมง มื้อนี้เป็นมื้อที่ถูกที่สุดตั้งแต่เลี้ยง host มา เรื่องดูแลสำหรับคนนี้ให้เต็ม10ค่ะ เป็นการจ้างครั้งแรกถือว่าประทับใจ น้องน่ารักค่ะ จับได้ควงได้ จะกินน้ำกินท่านี่ต้องป้อนนะคะ ไม่เคยขาดตกบกพร่องค่ะ feel แฟนได้ค่ะ ครบดีลจ่ายเงิน แถมเรียกแกร็บส่งกลับบ้านให้ด้วยค่ะ
คุณคะ
คำถามนี้น่าตอบค่ะเดือนนึงจ้าง host อยู่
คุณเนยสวยอะ
สวยฮะ
เสียงก็เพราะอะ
ไม่เท่ากันนะ
อืม
หลายคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะแล้วทำไมต้องมีการจ้างหนุ่ม
คะเนยเคยจ่ายเยอะสุดอยู่ประมาณเดือนละแสนแต่ที่จ่ายไปคือเต็มใจให้นะคะ น้องไม่ได้หลอกล่อใดๆอย่างวันนี้เพื่อนก็แนะนำ
รายเดือนเป็นแสนไม่รวมค่าใช้จ่ายเวลาไปเลี้ยงข้าวเลี้ยงเหล้าหรือเลี้ยงอะไรนะ
ให้เลยจ้างให้ 4 ชั่วโมง
ครับ เขาบอกทำไมต้องทุ่มเงินขนาดนี้กับเพื่อนกินเพื่อนเที่ยว
นั่นน่ะสิ
คนนี้
คนมาดูแลมา
โอ้ย คือดิฉัน
เป็นการจ้างครั้งแรกถือว่าประทับใจ
ดูระดับคุณเนยหาคนดูแลได้สบายนะจริงๆดูสภาพแล้วเนี่ยเธอสวยเธอน่ารักเนี่ยนะคะ
โอ้ ครับ
คือเธอบอกว่า
ค่ะ feel แฟนได้ค่ะครบดีลจ่ายเงินแถมเรียกแกร็บส่งกลับบ้านให้ด้วยค่ะ
มันเหมือน feel แฟนอะ นั่งรถตุ๊กตุ๊กมีการซบไหล่หนุ่มบาร์โฮสดูแลทุกอย่างเหมือนแฟนแล้วตามคลิปเนี่ยเขาแค่จ้างมากินข้าวเป็นเพื่อนเฉยๆนะจ๊ะ
คำถามนี้น่าตอบค่ะเดือนนึงจ้าง host อยู่ประมาณเท่าไหร่แต่ละเดือนจะไม่เท่ากันนะคะเนยเคยจ่ายเยอะ
อืม
เสร็จแล้วก็เรียก Grab ส่งบ้านให้ด้วยนะจ๊ะ
ประมาณเดือนละแสนแต่ที่จ่ายไปคือเต็มใจให้นะคะน้องไม่ได้หลอก
แล้วเดี๋ยวดูคลิปต่อไปคุณผู้ชมคะไม่ได้จ่ายแค่ค่าจ้างเท่านั้นมันมีค่าอะไรด้วยรู้ไหม
ครับ
ค่าพิศวาสจ้า
ค่าพิศวาสด้วย
ค่าพิศวาสคือยังไง
เออ
คุยแล้วคลิกรู้ใจไปหมดเนี่ยนะคะเอาไปดูหน่อย
อย่าคิดเกินเลยนะผมว่าคนคิดเกินเลยไปแล้วค่าพิศวาสนะ
เหมือนคะแนนความประพฤติอะไรทำนองนั้นอะ
เออ
ไปดูหน่อยค่ะ
บ่อยๆแบบนี้เคยมีแอบรัก host บ้างไหม ไม่มีเลยค่ะ มีแต่แรงพิศวาสอาการพิศวาสก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เคยฝันเอาไว้ว่าอยากจะใช้เพลงนี้กับตัวเอง วันนี้ได้ใช้แล้วค่ะ รับบท sugar mommy แล้วหนึ่ง อยากได้อะไรขอให้เอ่ย เต็มใจให้ค่ะจ้าง
โอ้ยตายแล้วค่าพิศวาส
นาฬิกาเรือนหรูเนี่ยแหละฮะค่าพิศวาสเนี่ย
อาการพิศวาสก็จะเป็นแบบนี้ค่ะเคยฝันเอาไว้ว่าอยากจะใช้เพลงนี้กับตัวเองวันนี้ได้ใช้แล้วค่ะ
ค่าพิศวาสเป็นนาฬิกาเรือนหรูเป็นเข็มขัดแบรนด์เนมยี่ห้อดัง
เออ
sugar mommy แล้วหนึ่งอยากได้อะไรขอให้เอ่ยเต็มใจให้ค่ะ
สัญลักษณ์ม้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ไม่ถูกนะคะ วันนี้นะคะทีมงานข่าวใหญ่ก็เลยมีการวิดีโอคอลไปคุยกับคุณเนยหน่อยค่ะคุณเนยบอกว่าเธอทำงานจนมีเงินที่คิดว่าเลี้ยงตัวเองได้พูดง่ายๆคือมันไม่ได้เดือดร้อนใคร
จ้าง host บ่อยๆ
ก็เงินฉันน่ะ
แล้วเงินมันเหลือฉันจะเอาไปทำอะไรมันผิดตรงไหนมันไม่ได้เดือดร้อนตัวฉันไม่ได้เดือดร้อนครอบครัวถูกไหมคะ
ฉันทำงานหามาได้อ่ะ อ่า เออ
คืออยากจะรู้คุณเนยค่ะคุณเนยจ้างแต่ละครั้งคุณเนยจ่ายยังไงคะเผื่อจะเป็นแนวทาง
อืม
ปรากฏว่าเธอจ่ายเป็นรายชั่วโมงค่ะชั่วโมงหนึ่งเนี่ย มันมีหลายเลทเอางี้ดีกว่า
ครับ
คือถ้าเจอกันครั้งแรกยังไม่ได้สนิทกันมากยังไม่ได้รู้ใจกันเอาไปก่อนชั่วโมงละ 1,000 ถึง 1,500 บาท
อืม
แต่ถ้าสนิทกันมากขึ้นเคยดูแลกันมามากกว่า2ครั้งแล้วเรียกว่าคุยกันคลิกรู้ใจ มันถูกใจ
ครับ
ก็จ่ายไปเลยเปเปสวยๆชั่วโมงละ 2,000 ถึง 3,000 บาทค่ะ
อืม
คุณผู้ชมอย่างที่เห็นตามคลิปส่วนใหญ่คุณเนยจะจ้างมาแค่กินข้าวขับรถ feel แฟน
ข้าวเป็นเพื่อนในเจอน้องที่บาร์โฮสแห่งหนึ่งย่านทองหล่อค่ะ
เขาบอกเต็มที่วันหนึ่งก็ประมาณแค่4 ชั่วโมงค่ะ เสียค่าใช้จ่ายก็วันละประมาณ 5,000 ถึง 6,000 บาท
ก็เยอะนะ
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 ก็เยอะนะแล้วไม่ได้จ้างทุกวันเขาจ้างเฉพาะแค่วันที่รู้สึกว่า
อืม
เพื่อนลุคนี้ตั้งใจแต่งไปจะ
อุ๊ยฉันอยากมีเพื่อนอะ
เออเออ
กิน host กลายเป็นโดน host กินซะก่อนค่ะไม่ต้องยินดีกับเนยนะคะไม่ได้ตั้งครรภ์ในติดโควิด
เฮ้ยวันนี้เหงาอะหรือไม่ก็วันนี้ฉันไปงานเลี้ยงอะฉันไม่มีเพื่อนไปอะฉันก็จ้างเธอไปด้วยแค่นั้นนะคะ
เออบางทีมันเป็นวันที่มันไม่ใช่วันของเราอ่ะเหมือนกับว่าตั้งแต่เช้ามันไม่ค่อยมีอะไรดี
ค่ะจองน้องเอาไว้4 ชั่วโมงตั้งใจจะควงไปอวดเพื่อนหมดกันค่ะเงินที่จ่ายไป
มันหดหู่ก็อาจจะมีเพื่อนบ้าง
ไม่ได้จ่ายไปไม่ได้แตะจากที่อยากได้เงินค่าจ้างคืนพอน้องโทรมา
ดิฉันว่าบางทีนะอารมณ์ผู้หญิงอาจจะเหมือนแบบ อยากมีคน take care ดูแล
อ่า
หาโดนไปหมดเลยค่ะ
บางทีการไปมีแฟนเราต้องไปดูแลเขาไง
แถมอยากจะเพิ่ม
ครับ
อันนี้อาจจะแบบฉันไม่ต้องทำอะไรเลยได้ไหมอะ
ค่าจ้างให้อีก ชวนคุยต่อนานๆได้
อืม
แบบว่ามีคนมาดูแลฉันน่ะ
ไหมคะตอนที่คุยกับน้องก็แทบไม่รู้สึกอะไรค่ะ
เอาไปฟังคุณเนยหน่อยค่ะ
แต่พอวางไป
เขาไม่ได้มี rate ของเขา แต่เนยเป็นคน offer เขาเองว่าอย่างกับสมมุติว่าถ้าเป็นใหม่ ๆ มาอย่างเงี้ยค่ะ เนยก็จะให้ชั่วโมงละ1,000ถึง1,500นะคะ แต่ถ้าว่าสมมติว่าคนไหนที่เนยแบบจ้างบ่อยมากแล้ว แล้วเขาแบบค่อนข้างรู้ใจเนยละ อะไรเงี้ยเหมือนมากกว่า2ครั้งอะไรเงี้ยเนยก็จะแบบ offer ให้เหมือนอารมณ์แบบพิศวาสอะไรเงี้ย <laughs> ก็แบบก็จะให้แบบประมาณแบบ2,000ถึง2,500ถึง3,000แล้วแต่ค่ะพี่
พอจ้าง host หน่อยก็มีคนบอกว่าให้เนยไปทำบุญบ้าง
ผมสงสัยค่าพิศวาส
ยังไง
เพราะ
นี่แหละค่ะเป็น
อะคะ
ว่าค่าพิศวาสผมอย่างที่ผมทักไปว่า
วิธีการทำบุญของเนยทีนี้บุญหนักเลยค่ะ พอจ้างไป
คุณผู้ชมอาจจะนึกไปไกลแล้ว
จ้างให้มาอยู่เป็นเพื่อนที่คอนโด
มันต้องไปมีอะไรกันหรือเปล่าอันนี้ตรง
เป็นแบบนี้ก็ต้องมี
ถึงจะจ่ายค่าพิศวาส
ๆถูกมันต้องไปมีสัมพันธ์สวาท <laughs>
รางวัลนะคะน้องจะได้มีกำลังใจทำงา เราดินเนอร์วันเกิดค่ะพร้อม
หรือเปล่า แล้วผู้หญิงจะ
ที่คอ
ต้องยอมอย่างนั้นเหรอหรือยังไง
ไม่ได้หนักขนาดนั้นเขาก็ซื้อรถซื้อบ้านราคาแพงๆอะไรขนาดนั้นมันไม่มี
ได้นะคะพอจ้าง host หน่อยก็มีคนบอกว่าให้เงินไปทำบุญบ้างนี่แหละค่ะเป็นวิธีการทำบุญของเนยทีนี้บุญหนักเลยค่ะเพราะจ้าง
มันมีกรณีแบบจ้างมาตรงกับวันเกิดพอดีอะไรแบบนี้ก็อาจจะซื้อเข็มขัดให้ก็เซ็นละเบาๆ
ครับ
2-3 หมื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือไม่ก็กระเป๋าสตางค์แบรนด์เนมให้อะไรทำนองนี้คือแบบนี้เขาเรียกว่าค่าพิศวาสไม่ได้เกี่ยวกับค่าจ้างแบบนี้ไงแบบนี้
อืม อ่า
อันเนี้ยเขาเรียกว่าค่าพิศวาสของแบรนด์เนมมีราคาคือนอกเหนือจากที่จ่ายเป็นรายชั่วโมงเอางี้ดีกว่า
เข้าใจมันไม่ใช่งานมันไม่ใช่จ็อบเพิ่มนะไม่ใช่จ็อบเพิ่มไปมีสัมพันธ์กันนะ
ไม่ใช่อะไปดูคำพูดเราโค้ดคำพูดคุณเนยมาเลยคุณเนยบอกว่าเราไม่ได้ต้องการอยากมีเซ็กส์นะเพราะเราสามารถควบคุมตัวเองได้
เออ เออ
คือเราต้องการแค่คนมา entertain สร้างความสุขอยู่เป็นเพื่อนเราแค่นั้นนะคะ
ครับ
คุณเนยบอกแบบนี้หลายคนอาจไม่เชื่อดิฉันก็คิดว่าต้องมีคนไม่เชื่อหลายคนบอกโอ้ยจ้างมาแค่นี้มันเป็นไปได้เหรอแค่หาเพื่อนมาเที่ยวมาคุย feel แฟนนั่งรถกินข้าวแค่นี้นะมันต้องมีอะไรหรือเปล่าคุณเนยบอกว่า เป็นแบบนี้จริงๆหลายคนไม่เชื่อถึงขนาดมีคอมเมนต์บอกว่าจ่ายตั้งเยอะทำไมไม่ได้กินมี something กับน้องไหมอะไรแบบนี้ค่ะ
อ๋อบางคนเสียดายแทนเนี่ย
อาจจะเป็นได้
อุตส่าห์ไปเสียดายแทนเขาอีก
ว่าจ่ายเงินไปแล้วทำไมไม่ได้กิน
เอ้า
เอาไปฟังคุณเนยหน่อยค่ะ
เนยไม่ได้ต้องการที่จะแบบว่าไปอยากมีเซ็กพี่นึกออกไหม คือเราสามารถ control ตัวเองได้เขา control พวกนี้เขามีศักดิ์ศรีนะพี่พวกนี้เขามีศักดิ์ศรีนะไม่ใช่ปุบปับปุบปับ you จะไปแบบเอาเข้าไปอะไรเงี้ยไม่ใช่นะพี่เขานี่เล่นตัวเหมือนกันนะถ้าไม่สนิทคุ้นชินอะไรเงี้ยเขาก็ไม่ได้แบบไปกับทุกคนอะไรเงี้ยถ้าเขารู้สึกว่าเขาอยู่ด้วยแล้วมันไม่ใช่แค่เพราะเงินบางทีแบบมันเหมือนแบบเขา comfortable เขาทำงานเหมือนแบบเวลาที่เราทำงานนะพี่เราอยู่ในสถานที่ทำงานที่มันสบายใจเราอยากไปทำ
วันนี้รู้สึก
ไอ้คอมเมนต์ที่บอกว่า
ที่มาทานข้าวเป็นเพื่อนค่ะวันนี้
อะไรนะจ่ายตังค์เยอะทำไมไม่ได้กินเนี่ย
ครึ่งวัน
ทำไมไม่ได้
ให้มาทาน
ผมว่า
กิน
ข้าวเป็นเพื่อนเลยเจอน้องที่บาร์โฮสแห่งหนึ่งย่านทองหล่อค่ะรอบที่แล้วไปเที่ยวบาร์โฮสมาน้องเอาใจดีมาก take care เนยประดุจดัง
แปลกนะ คือสมมุตินะฮะ ว่าเกิดเขาไม่มีอะไรกันก็ไปด่าเขาอีกว่าคุณเนี่ยแบบซื้อกิน ไม่รักนวลสงวนตัวหรือเปล่า
ใจเลยค่ะเอาใจเนยมาเนยก็เอาใจกลับตามไปกิน
ไม่แต่จริงๆสมัยนี้แล้วถึงเขาจะมีอะไรกันนะเอาพูด
อืม
โอมากาเสะสักมื้อคนนี้กอดได้หอม
จริงๆมันก็เป็นสิทธิ์ส่วนตัวของเขาเรียกว่ามันเป็น
อืม
ได้จูบได้จับมือ
ความพอใจของสองฝ่ายไหมเพียงแต่
ฮะ
ได้แต่ไม่มีเซ็กกันนะคะน้องค่อนข้างน่ารักค่ะอายุน้อยกว่าเนย 3 ปี
ว่าเขาอาจจะพอใจว่าเขาไม่ได้ผูกมัดกันเขาอยากจะ เขาเรียกว่าอะไรพอใจคนนี้แล้วก็จ่ายเงินเป็นค่าตอบแทนเขาก็เป็นข้อตกลงของคนทั้งคู่อ่ะ
take care เนยดีมากทำงานคุ้มค่าเงินค่ะมารอบนี้ซื้อเสื้อให้ตัวหนึ่งมาใส่ด้วยกัน
ตัวก็ตัวเขา เงินก็เงินเขาเงี้ย
ใช่ไหม
ค่ะที่ได้เป็นแฟนที่มากินข้าวคนเดียวมื้อนี้หมดไปหมื่นหน่อยๆค่ะเต็มใจเลี้ยงนะคะ
ถึงแม้เขาจะมีอะไรกันนะหรือไม่มีอะไรกันดิฉันว่าคือผู้หญิงบางคนมันก็เขาเรียกว่ามีความรู้สึก feel ที่ไม่เหมือนกันบางคนก็ไม่ได้อยากจะมีอะไรบาง
จ้างผมมาทานข้าวเป็นเพื่อน
อ่า
คนก็อยากจะมีอะไร
วันนี้เนยจ้างครึ่งวัน
อ่าฮะ
มันก็ต่างกันหรือเปล่า
ค่ะให้มาทานข้าวเป็นเพื่อนเลยเจอน้องที่บาร์โฮสแห่งหนึ่งย่านทองหล่อ
เอ้ยเห็นผมเคยเห็นไอ้เนี่ยเหมือนกับ เหมือนเด็กเอ็นผู้ชายก็มีเด็กเอ็นใช่ไหม
รอบที่แล้วไปเที่ยวบาร์โฮสมาน้องเอาใจดีมาก
มาชงลงชงเหล้าอะไรอย่างงี้
อะไรทำนอง
แล้วตอนนั้นเคยอ่านข่าวอะไรนะเหมือนกับ
ใจเลยค่ะเอาใจเนยมาเนยก็เอาใจ
พาไปวัดอ่ะพาไปทำบุญเพื่อนทำบุญก็มีอย่างนั้นสมัยเนี้ยเออมีหลายแบบ
ค่ะ
คนนี้กอดได้หอมได้จูบได้จับมือได้แต่ไม่มีเซ็กกัน
คุณเนยคือย้ำนะคะบอกว่าไม่ใช่ว่าใครก็จะมาจ้างหนุ่ม host แบบเธอได้นะคือจะทำแบบเธอได้เธออยากจะฝากไว้ว่าอะไรรู้ไหมคะ
อันดับแรกเลย
ต้องดูแลตัวเองกับครอบครัวให้ได้ก่อน
เอ อ
ต้องขยันทำงานมีเงินเก็บคือเรียกว่าถ้าคุณจะไปใช้แบบนี้ คุณต้องไม่เดือดร้อนตัวเอง
เขาเรียกสินค้าฟุ่มเฟือย
ไม่เดือดร้อนครอบครัวต้องมั่นใจว่าถ้าเปย์แล้วเนี่ยคุณจะสามารถที่จะอยู่ได้อะค่ะถึงเวลานั้นคุณจะ เขาเรียกว่าอะไรจะจ้างกี่คนก็ได้อะ
โอ้โหเห็นแล้วทำไมมีเงินจ้าง
เป็นปึกขนาดนี้ใช่เป็นปึกขนาดนี้ค่ะเพราะฉะนั้นคุณเนยพูดอันนี้ที่ฉันว่าน่าสนใจนะคุณเนยบอกว่าต้องทำตัวเองให้มีค่าขึ้นมาเพื่อไม่ให้ตัวเองกับครอบครัวเนี่ยเดือดร้อนกับเงินที่ต้องจ่ายไปแล้วที่เธอนับอยู่เนี่ยเธอบอกว่าเป็นโบนัสพนักงานนะนี่โบนัสเธอคิดดู
รายได้เธอดีฮะ ที่ต้องให้ลูกน้อง
ว่า ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยเงินจริงๆของเขามีเยอะแค่ไหนอ่ะเนี่ยค่ะยอดขายเท่าไหร่ช่วยกันผลิตน้ำพริกให้ลูกค้ายอดขาย50ล้านบาท
ครับ
ก็ไม่เดือดร้อนหรอกเรียกแบบนี้คือจริงๆมันก็ขึ้นอยู่กับมุมมองของแต่ละบุคคลนะคืออย่างที่บอกแหละถ้ายอมรับกันได้ทั้งสองฝ่ายผู้ชายก็ยอมรับสถานะนี้ได้ซึ่งดิฉันมองดูสมัยนี้ผู้ชายทำอาชีพนี้ก็เยอะนะ ใช่ไหม
ก็ดีกว่าพวก มีกินไปโกงกิน <laughs> อะไรเงี้ยวันๆคิดจะเอาใต้เงินใต้โต๊ะคืองานแบบนี้คืองานบริการบริการมันเป็นศาสตร์อย่างหนึ่ง
งาน
ค่าจ้างนะ
บางคนบอกว่าขาย
ใช่
จ้าง
เรือนร่างขาย
ก็มีคนบอกว่าให้เอาเงินไปทำบุญบ้างนี่แหละค่ะเป็นวิธีการทำบุญของเนย
ไม่ได้ใช้ความไม่ใช่อะครับ งานบริการก็คือความรู้ความสามารถ ที่สำคัญคือวิธีการที่ดูแลคนนะฮะแต่อย่างหนึ่งคืออย่างนี้
คำถามนี้น่าตอบค่ะเดือนหนึ่งจ้างโฮสต์ประมาณเท่าไหร่แต่ละเดือนจะไม่เท่ากันนะคะเนยเคยจ่ายเยอะสุดอยู่ประมาณเดือนละแสนแต่ที่จ่ายไปคือ
กลัวว่า บางทีเราก็ต้องรู้จักเขาดีๆเหมือนกันนะ
โอ้ใช่
เต็มใจให้
เพราะเราไม่รู้ว่าใครเป็นยังไงไง
น้องไม่ได้หลอกล่อใดๆ
ระยะยาวเป็นยังไง
เพื่อนที่แนะนำโฮสต์ให้เลยจ้างให้
นะฮะ หลอกลวงต้มตุ๋นมันมีหมดอะ
เพื่อนค่ะชั่วโมงนี้เป็นวันที่ถูกที่สุดตั้งแต่
สมัยนี้รู้หน้าไม่รู้ใจดิฉันก็เลยไปคิดถึงในดอนเกิดไปเจอคนตายแล้วดูดีขึ้นมาแล้วมาฆ่าหันศพเราทำไงอ่ะ
อบอุ่น
อันนี้น่ากลัวจริงๆแต่
วันดีวันดีคืนดีหั่นศพละเฉยเลย
อันนี้ไม่ได้อันนี้ต้องดูดีๆเลยนะคะ จริงๆอะดีแล้วไปกันแค่ไม่นานแล้วก็แยกกันไปเนี่ยแต่มาถึงตอนนี้ดิฉันเชื่อว่าผู้ชายหลายๆคนอาจจะมีคำถามว่าอยากจะสมัครเป็นคนดูแลคุณเนยต้องทำยังไงคะ ไปติดตาม TikTok คุณเนยก่อนแล้วกัน
จริงๆผมไปนั่งกินข้าวนะ
คุณไม่ได้หรอกอายุคุณเกินแล้วคุณธีระ
มันมีเงื่อนไขยังไงบ้างก็ไม่รู้นะ
แต่สนใจ
รู้ข่าวไวเข้าใจง่ายกด Subscribe ข่าวช่อง8